วันนี้นะครับมีโอกาสได้ไปพากย์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกครับที่เป็น Official อย่างเป็นทางการนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยไปพากย์แล้วครับที่วิทยุนะครับหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆแต่นี่ครับโมโนแม็กครับได้ลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกมาฤดูกาลนี้และผมมีโอกาสได้ไปบรรยายนะครับเป็นเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแอสตันวิลล่าครับและวันนี้ก็โอเคได้พากย์กับพี่ชายที่รักอีกคนหนึ่งครับอย่างเจ๊ดำแล้วก็พากย์ก็ถือว่าผ่านงานกันมาเยอะนะครับเข้าขารู้ใจเป็นอย่างดีนะครับก็ในส่วนของการพากย์วันนี้ โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าก็ทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองแหละครับทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรติดใจนะครับเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่มีโอกาสได้รับมอบหมายให้ไปพากย์รายการใดรายการหนึ่งก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นบอลเล็กบอลใหญ่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งก็เลยต้องเตรียมข้อมูลให้ได้เยอะ พอเราเตรียมข้อมูลเยอะมันจะมีความรู้สึกมั่นใจและข้อมูลที่เราเตรียมครับผมก็จะพยายามอ่านให้มันเข้าหัวครับเพราะว่าบางทีกล้องซูมมาสมมติเป็นหน้า เนธานคอลลินเราจะสามารถพูดได้นะครับข้อมูลที่เราหามาว่าเนธานคอลลินนะครับเป็นนักเตะที่เป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันตอนนี้และฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกทุกนัดทุกนาทีนะครับอะไรประมาณนี้ก็เลย โอเควันนี้ไปด้วยความมั่นใจนะครับแล้วงานที่ออกมาก็ถือว่า ถ้าในส่วนของการพากย์ด้วยตัวเองครับก็ไม่มีอะไรต้องติดใจเพื่อนๆว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับส่วนพอไปฟังย้อนหลังนะครับที่พากย์ก็อาจจะเสียดายนิดนึงในเรื่องของเสียงนะครับวันนี้ก็อาจจะมีอาการเสียงก้องไปนะครับก็ พอเราได้ฟังในหูฟังนะก็มีการแล้วก็ดูจากคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกไปอย่างทีมงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของเสียงก้องก็หวังว่าในวีคต่อไปก็น่าจะดีขึ้นตามลำดับเนาะก็เดี๋ยวว่ากันละกันนะครับสำหรับเรื่องเสียงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันนะครับกับเรื่องเสียงที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับมันมีอาการแบบก้องๆอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของ เกมในวันนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดครับโอ้โหในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาผมถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งทีมนึงที่เจอกับมหาวิปโยคเลยนะครับแห่งความเปลี่ยนแปลงเสียโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือที่อยู่กับทีมมาถึงเจ็ดปีไปให้กับสเปอร์ครับเท่านั้นยังไม่พอครับดาวยิงสูงสุดของทีมที่ยิงไปยี่สิบประตูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอมเบอร์โมก็เสียไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหนำซ้ำครับยังไม่พอนะเสียกัปตันทีมนะครับอย่างคริสเตียนนอร์การ์ดไปให้กับอาร์เซนอล ยังมีอีกครับ นักเตะที่เซฟได้มากที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างมาร์คเฟลเคนที่เซฟไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเซฟครับปีก่อนไปดูสถิติได้เลยครับเซฟมากสุดนะครับก็เสียไปกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ไม่พออีกโอ้โหดูครับ ล่าสุดครับโยฮันวิซ่าก็ไม่ได้ลงเล่นด้วยครับมีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับนี่คือปัญหาที่เบรนท์ฟอร์ดเจอและพวกเขาก็แต่งตั้งกุนซือนะครับอย่างคีธแอนดรูซึ่งคีธแอนดรูนะครับถ้าย้อนกลับไปเขาไม่เคยคุมทีมอย่างเป็นทางการเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้ช่วยมาโดยตลอดแล้วก็ การคุมทีมครั้งนี้ก็ถือเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็คีธแอนดรูครับวันนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆผมเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับแผงเกมรับวันนี้นะครับถือว่าเล่นดีกันแทบจะทุกคนนะผู้รักษาประตูอย่างเคเลเฮอร์ก็ ก็เล่นได้ตามมาตรฐานของเขานะครับคู่เซนเตอร์นี่ชอบสุดๆเลยครับเซฟฟานเดนเบิร์กจับคู่กับเนธานคอลลินเนธานคอลลินคนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะทีมชาติไอร์แลนด์อายุ ยี่สิบสี่ ปีถ้าจำไม่ผิดนะนะ ฤดูกาลที่แล้วครับลงเล่นกับ เบรนท์ฟอร์ดทุกนัดทุกนาทีนะครับสามร้อย สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นาทีเขาลงเล่นหมดเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าวันนี้โอ้โหเล่นได้ดีมากกองหน้าของวิลล่าบุกไปเท่าไหร่ก็เจาะแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญครับไอตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะอย่างโคยาเต้ครับโคยาเต้ไหมไอตัวที่เป็นแบ็คขวาครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็เล่นดีโคยาเต้ไหมเอออันนี้ถ้าเกิดสมมติชื่อผิดไปก็ขออภัยแล้วกันเนาะเพราะนี่เปิดมาไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะครับพูดจากความจำล้วนๆนะ แบ็คขวาที่เพิ่งได้มาจากฟิออก็เล่นดีบล็อกลูกยิงเซฟลูกยิงของผู้เล่นวิลล่าได้ สองสาม รอบเหมือนกันนะครับก็โดยรวมก็ถือว่า สอบผ่านกับแผงเกมรับในวันนี้แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับมิดฟิลด์คู่กลางก็ดีนะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งย้ายฟรีมาจากอาแจ็กนะครับจับคู่กับอ่ะเดี๋ยวผมดูข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับขอเปิดหน่อยนักเตะไอ ของ ยูเครน อีกคนนึงนะครับเดี๋ยวนะผมขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง แนะนำเลยนะว่าเบรนท์ฟอร์ดเป็นอีกทีมนึงโอ้โหปีนี้ตอนแรกที่คิดว่าน่าจะมีปัญหาเยอะครับกับกลายแล้ววันนี้มันเล่นดีเว้ย เล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบอะครับเล่นสู้ดีอะแดนกลางนี่ นี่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  อ่ายาโมลุกเออยาโมลุกยาโมลุกนะครับแดนกลางจับคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันถือว่าเล่นดีนะวันนี้นะครับก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ส่วนแผงเกมรุกครับตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาด้วยราคา สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นักเตะที่แพงที่สุดในซัมเมอร์นี้ของเบรนท์ฟอร์ดครับอย่าง วัตตาร่านะครับก็ถือว่าเป็นคนยิงประตูชัยตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับความ วูบวาบความเร็วก็ถือว่าน่าน่าสนใจนะถือว่าเป็นตัวที่มาแทนที่ของ เอมเบอร์โมแล้วก็ใส่เสื้อหมายเลขสิบเก้าด้วยนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นตัวแบกของเบรนท์ฟอร์ดต่อไปแหละครับ ส่วนอีกหนึ่งคนในแผงเกมรุกที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ครับนั่นก็คือมิเคลดัมการ์ดนะครับมิเคลดัมสการ์ดนะครับเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่เป็นนักเตะทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็วันนี้โหฟอร์มการเล่น ปีที่แล้วก็ลงเล่นทุกเกมเหมือนกันนะครับก็เป็นคนแบกทีมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งเตะลงมาช่วยเกมรับลูกยิงไกลโอ้โหทำทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตัวแบกของทีมอีกคนเลยทีเดียวนะครับก็ชอบวันนี้โดยรวมถือว่าเล่นดีนะทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบนี้ก็ มีดูดีมีอนาคตนะครับน่าจะมีโอกาสรอดตกชั้นได้ ส่วนทางด้านทีม อย่างแอสตันวิลล่าครับของอูไนเมรี่ครับดูเหมือนว่าจะมีปัญหาในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตามสถิติย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้ว สิบ เกมที่พวกเขาพ่ายแพ้ครับ เป็นการพ่ายแพ้ในเกมเยือนถึง เก้า นัดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเกมเยือนค่อนข้างมีปัญหาแล้ววันนี้นะครับโอ้โหนักเตะอย่างโอลลี่วัตกินนะครับที่ทั่วโลกเทใจกันตั้งให้เป็นกัปตันทีมในแฟนตาซีอะครับปรากฏว่าก็ผลงานไม่ดีนะครับตามสถิติก่อนหน้านี้ครับห้าเกมหลังสุดเจอเบรนท์ฟอร์ดยิงไปถึงอ่าสี่เกมหลังสุดในการเจอเบรนท์ฟอร์ดยิงไปถึงห้าประตูด้วยกันฟอร์มการเล่นเจอทีมเก่านี้ถือว่าทำได้ดีครับแต่วันนี้ แทบจะหายไปทั้งเกมเลยครับมอร์แกนโรเจอร์นะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ครับวันนี้ก็ทำอะไรเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับก็โดยรวมวันนี้เป็นวันที่ย่ำแย่มากๆเกมรับก็เสียประตูตั้งแต่ช่วงต้นเกมเกมรุกครองบอลบุกเยอะกว่าก็จริงครับครองบอลนี่เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่สามารถเจาะตะข่ายหรือสร้างความน่ากลัว ให้กับแนวรับของ เบรนท์ฟอร์ดได้เลยในวันนี้นะครับและสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปครับอาการน่าเป็นห่วงครับเกมรุกหลังจากนี้ก็ต้องมีการซื้อเพิ่มนะครับเพราะวิลล่าเสียทั้งจาคอบเรมซี่ไปกับนิวคาสเซิลเสียเลออนไบลี่ไปกับโรม่านะครับแต่ตัวใหม่ที่ได้มาก็ถือว่ายัง ไม่ดีเท่าที่ควรนะไอ้ นักเตะของไอวอรี่โคสต์นะครับวันนี้ที่เป็นตัวสำรองที่ลงมานะ ก็ ผมว่าก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เนี่ยไอ้กือแซงอะครับไม่ดีไม่ดีนะครับไอ้ไม่ใช่กือแซงกือซอง อีแวนกือซองนะครับอันนี้เป็นนักเตะไอวอรี่โคสต์ลงมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็อาการน่าเป็นห่วงนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับที่พูดหลังเกมนะเกมที่มีโอกาสได้ไปพากย์นะครับเบรนท์ฟอร์ดกับ แอสตันวิลล่าก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแล้วกันนะครับก่อนหน้านี้ก็ จะวิเคราะห์วิจารณ์ทีมใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ได้มีโอกาสดูทีม กลางๆตารางเจอกันแล้วก็ทีมที่มีโอกาสลุ้นไปพื้นที่ยุโรปอย่างวิลล่าก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับสุดท้ายก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับและเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับในการพากย์ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับติชมกันได้ครับติชมกันได้ว่ามีอะไรให้ผิดพลาดอยากให้ปรับปรุงนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเหมือนเดิมครับฝากเหมือนเดิมครับกับรถยนต์ซูซูกินะครับตอนนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์เพื่อขยายธุรกิจอยู่ครับแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Carry ครับรถยนต์อเนกประสงค์นะครับตอนนี้มีแคมเปญที่ชื่อว่า Drive Your Dream ครับเคียงคู่กับทุกธุรกิจถ้าซื้อรถยนต์วันนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้สิ่งที่คุณจะได้รับครับส่วนลดสูงสุดกว่า สามหมื่น บาทและผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่วันละสองร้อยยี่สิบสองบาทเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าสุดคุ้มกันไปเลยนะครับส่วนใครอยากไปดูรถด้วยตัวเองนะครับก็ไปดูกันได้นะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากจะดูผ่านเว็บไซต์นะครับไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ